ตื่นเต้น โน้ตวิเศษ ควงว่าที่เจ้าสาวแพทริเซีย ลองชุดแต่งงาน ชมเปราะชอบทุกชุด ได้ฤกษ์วิวาห์กันไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับว่าที่เจ้าสาวคนสวยอย่างแพทริเซียกู๊ดและแฟนหนุ่มโน้ตวิเศษ รังสีสิงห์พิพัฒน์โดยก่อนหน้านี้ฝ่ายชายได้เปิดเผยว่า ตอนแรกกะไว้ว่าจะเป็นต้นปีหน้า เพราะว่าต้องใช้เวลาในการเตรียมตัว พอไปดูวันก็ได้ประมาณเดือนธันวาคมนี้ ส่วนเป็นวันที่เท่าไหร่นั้น เดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบกันอีกที ส่วนเรื่องทายาทอยากให้ปล่อยเป็นธรรมชาติ อยากมีน้องสัก 2-3 คนให้เท่ากับพี่ชาย โดยได้ถามกับแพทริเซียแล้วเขาก็โอเค ถ้าได้ลูกแฝดก็ยิ่งดี และล่าสุดค่ะว่าที่เจ้าบ่าวก็ได้พาว่าที่เจ้าสาวไปลองชุดแต่งงานกัน ซึ่งเขาก็ได้เขียนข้อความเล่าเรื่องราวบอกไว้ว่า วันนี้พาน้องมาดูชุดเจ้าสาวกันครับ ผมนี่ตื่นเต้นมากเลย ลองกันหลายชุด เฮฮากันมาก เลือกแนวกันไม่ถูก ผมชอบแทบทุกชุดเลยครับ จะเป็นชุดไหน ลองติดตามกันวันจริงได้เลยนะ แอบให้ดูกันแค่นี้ก่อน ขอตัวก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ